กันต่อนะครับกับหนังสือ Say Hello 5 นะครับซึ่งเป็นหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศนะครับก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ที่อนุญาตให้คุณครูนำหนังสือ Say Hello 5 มาสอนได้นะครับ นักเรียนหรือท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามคุณครู หรือว่าเรียนไปกับคุณครูได้ที่ช่อง YouTube นะครับช่อง krunan Channel หรือที่ใน Facebook Fanpage ชื่อเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ วันนี้มาเรียนหน้าที่ 30 กันนะครับ อีกหน้าเดียวก็จะจบบทที่ 3 แล้วนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .5 หัวข้อใหญ่ของหน้า 30 ก็คือหัวข้อที่ 7 นะครับ ชื่อ คำสั่งบอกว่า learn more learn more เรียนมาหลายหน้าแล้วแปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ Read about Peter's hobby นะครับ read แปลว่าอ่าน about แปลว่าเกี่ยวกับ Peter's apostrophe s hobby แปลมาจากหลังนะครับ hobby แปลว่างานอดิเรกก็คืองานอดิเรกของปีเตอร์นั่นเอง How to make a leaf pattern paper How to make a leaf pattern paper นะครับ ต้องแปล กลับหน้ากลับหลังกันนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ นักเรียนก็หัดดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าแปลจากตัวไหนก่อน How แปลว่าอย่างไรนะครับ to make ก็คือในการทำ a leaf pattern paper paper ก็คือกระดาษ pattern แปลรูปแบบ leaf แปลว่าใบไม้ ก็แปลว่า นะครับ เดี๋ยวคุณครูอ่านคำแปลให้ฟัง วิธีทำกระดาษรูปแบบใบไม้ ได้อย่างไร นะครับ ก็คือทำได้อย่างไรนั่นเองเป็นกระดาษรูปแบบ คือทำมาเสร็จก็กระดาษนี้เป็นกระดาษรูปแบบเลยนะครับนะ material อ่านว่า material ก็แปลว่าวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาใช้นะครับ materials อุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ข้อที่หนึ่งคือ different shapes of leaves different shapes of leaves นะครับเติม s หมดเลยนะครับ ก็แปลว่านะครับ shape แปลรูปร่างนะครับ shape เนี่ย different แปลว่าแตกต่าง leaves นะครับเป็นพหูพจน์นะครับ เอกพจน์ก็คือ leaf ซึ่งแปลว่าใบไม้ นั่นก็แปลว่าให้นำใบไม้ในรูปลักษณะแตกต่างกันไป นะครับ แปลว่าอย่างนั้น หนึ่งให้หาใบไม้ที่มีรูปทรงต่างๆ คุณครูก็แปลอย่างนั้น สองให้หา some paper some แปลว่าบ้างนะครับ paper แปลว่ากระดาษ หากระดาษมาบ้างก็คือหากระดาษมาสักจำนวนหนึ่งนะครับ 3. A can of color spray can ตัวนี้นะครับเป็นคำนามนะครับ ไม่ได้แปลว่าสามารถนะครับ แปลว่ากระป๋อง ให้นำสีสเปรย์นะครับสเปรย์แปลว่าฉีด แต่ว่าทับศัพท์ก็ได้นะครับ color spray ก็คือสีสเปรย์ มาหนึ่งกระป๋อง How to make it นะครับหัวข้อ how to make it ก็คือขั้นตอนวิธีทำทำอย่างไรนะครับ แปลว่าขั้นตอนในการทำหรือจะทำมันได้อย่างไร หรือวงเล็บขั้นตอนในการทำขั้นตอนในการทำคือ first put the leaves on the paper. First ก็คืออันดับแรกนะครับ put the leaves on the paper ก็คือให้นำใบไม้หลาย ๆ ใบนั้นไปวางบนกระดาษ First แปลว่าลำดับแรกลำดับที่ 1 put แปลว่านำ the leaves the leaves ก็คือใบไม้หลาย ๆ ใบ on ไว้บน the paper ก็คือกระดาษ ก็คืออันดับแรกนำใบไม้หลาย ๆ ใบไปวางบนกระดาษนั่นเอง Next spray the paper เมื่อนำใบไม้ไปวางทับบนกระดาษแล้วนะครับ ก็ให้ next ก็คือลำดับต่อไป spray ก็คือฉีดเลยนะครับพ่นเลยพ่น the paper ก็คือพ่นไปที่ใบไม้ที่วางอยู่บนกระดาษนั้นแหละครับ Then wait for an hour. Then นะครับ อ่านว่า then แปลว่าและแล้ว หรือแปลว่าหลังจากนั้น wait แปลว่าคอย for an hour ก็คือคอยอยู่สัก1ชั่วโมงนะครับ คอยเป็นเวลา1ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับ Finally finally ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ when the paint is completely dry. When เมื่อ the paint แปลว่าสีนะครับ is completely dry dry นะครับ แปลว่าแห้ง เป็นคำ adjective ต้องมี verb to be มาช่วยนั่นก็คือ is นะครับ completely แปลว่าสมบูรณ์ อย่างสมบูรณ์ ใส่ ly เข้าไปเป็นคำ adverb หรือว่าคำขยายกริยา คือขยายคำว่า dry นั่นเองนะครับ ก็เลยแปลว่าเมื่อสีแห้งสนิทนะครับ แปลว่าอย่างนั้น Take off the leaves. Take off ก็คือให้หยิบออกนะครับ หยิบออกดึงออกยกออก the leaves ก็คือยกใบไม้นะครับ ดึงใบไม้เหล่านั้นออกจากกระดาษ from the paper from จาก the paper กระดาษ ก็ในเมื่อเราพ่นสีใช่ไหมครับ ทับใบไม้ พอเรายกใบไม้ออก มันก็จะเป็นรูปใบไม้อยู่บนกระดาษนั่นเองนะครับ นี่คือขั้นตอนทำแบบนะครับ แบบใบไม้จากกระดาษนั่นเอง Peter always use the leaf petal paper for greeting cards, note card, bookmarks and wrapping paper.
ปีเตอร์นะครับแปลว่าปีเตอร์ชื่อคนนะครับ always แปลว่าสม่ำเสมอ use เติม s ก็คือประธานเป็นเอกพจน์นะครับกริยาเติม s แปลว่าใช้ปีเตอร์ใช้เสมอใช้อะไรครับใช้ the leaf pattern paper ก็คือกระดาษรูปแบบใบไม้ที่ทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ for ใช้สำหรับ for แปลว่าสำหรับ greeting card ก็คือเขียนการ์ดแสดงความยินดีนะครับแสดงความ ยินดีนะครับ greeting เนี่ยแสดงความยินดี note card ก็คือทำเป็นการ์ดบันทึกนะครับการ์ดบันทึกเขียน memory บันทึกอะไรต่างๆ ลงไปในการ์ดนั้นได้ bookmarker bookmarker แปลว่าที่คั่นหนังสือนะครับ ก็มาตัดทำเป็นกระดาษคั่นหน้าหนังสือได้ หรือ wrapping paper ก็คือทำไปเป็นกระดาษห่อของขวัญนนะครับ wrapping แปลว่าห่อนะครับ นั่นคือประโยชน์ของ leaf pattern paper นะครับ Number the sentences number นะครับ ปกติแปลว่าตัวเลข sentences ก็คือประโยคหลาย ๆ ประโยค แต่ถ้า number the sentences ไม่ได้แปลว่าตัวเลขหลาย ๆ ประโยคนะครับ แต่แปลว่าให้เรียงนะครับ ให้เรียงหมายเลขหมายถึงเรียง 1 2 3 4 ประโยคนี้เสียใหม่นะครับ Then นะครับและแล้ว read them แล้วก็ให้อ่านมัน ก็ให้เรียงลำดับขั้นตอนเสียใหม่ในวิธีในการทำ กระดาษใบไม้รูปแบบใบไม้นั่นเองนะครับ ในหนังสือเขาให้มานะครับ 5 ประโยค คุณครูก็มาเรียงให้เรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ก็เลยประโยคที่ 1ขั้นคือขั้นตอนแรกนั่นเองให้ find some leaves paper and a can of color spray find ก็คือให้หา some leaves นะครับ leaf เติม s ก็คือใบไม้หลาย ๆ ใบ some แปลว่าบ้างนะครับ paper ให้หากระดาษ and a can of color spray ให้หาอะไรครับ หาสีสเปรย์มา 1 กระป๋อง นี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 put the leaves on the paper แปลว่าอะไรครับ เมื่อกี้แปลมาแล้วหนึ่งครั้ง put แปลว่านำแปลว่าวางนะครับ the leaves ก็คือใบไม้หลาย ๆ ใบ on the paper ไว้บนกระดาษ ขั้นตอนที่ 3 spray paint over the leaves on the paper spray ในที่นี้ก็แปลว่าฉีดเลยนะครับ เป็นคำกริยาแล้วนะครับนะ ฉีด paint สีนะครับ ฉีดสี over over เนี่ยแปลว่าเหนือนะครับนะ แปลว่าเหนือ ฉีดสีไปเหนือใบไม้ก็คือฉีดไปบนใบไม้นั่นเองนะครับ แต่เขาไม่ใช้คำว่า on นะ spray over นะครับ แปลว่าฉีดไปบนใบไม้ on the paper ซึ่งวางอยู่บนกระดาษนะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 3 พอขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 คือ let the paint dry for an hour. Let let นะครับ แปลว่าอนุญาต แต่นี่คือเป็นสำนวนของภาษาฝรั่งเขานะครับนะเขาใช้ว่า let the paint dry อนุญาตให้สีแห้ง นั่นก็หมายความว่าปล่อยนั่นเองนะครับ ปล่อยทิ้งให้สีแห้งนั่นเองนะครับ เราอย่าไปแปลว่าอนุญาตให้สีแห้งนะครับนะ ปล่อยทิ้งให้สีแห้งนะครับ สักประมาณ 1 ชั่วโมง for an hour นะครับ ทิ้งให้สีสเปรย์แห้งประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ นั่นคือคุณครูแปลให้อย่างนั้น แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ take the leaves off from the paper. Take the leaves off from the paper. Take แปลว่านำนะครับ the leaves เติม s ใบไม้หลายๆใบ take off นำใบไม้หลายๆใบออกนะครับ from จาก the paper กระดาษนั่นเอง นี่คือขั้นตอนที่ 5 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็จบแค่นี้นะครับ หน้าที่ 30 คุณครูอาจจะแปลเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ลูกๆสามารถที่จะ rewind tape นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ กลับไปกลับมาหรือว่า pause หรือ stop tape นะครับ หยุดดูได้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าประโยคไหนแปลว่าอะไร ก็ขอขอบใจนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงหน้าที่ 30 แล้วนะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.